นี่พุ่นน่ะ บักฮุ่งอะดกดกต้นบักใหญ่บักสูงเด้ คักแน่ พุ่นน่ะ คันได้สุดอยู่พุ่นน่ะ หน่วยกำลังออกก็มีพุ่นน่ะ อืม ต้นนี้ฮอนแลนด์เนี่ย เฮิมสุกแล้วได้กินเบิ่งแล้วหวานหวานแซ่บแซ่บ ต้นพุ่นก็บักใหญ่คือกันพุ่น ต้นทางใน ดกคือกัน ปลาบักแข้งอีกแล้วไหม แข้ง ที่เก็บไปให้ยายพาดากิน แข้งกระดกดก สิได้หนีบดอกกะเพราออกให้มันโป่งไหม ฮงต้นนั่น ดกคือกันพุ่นน่ะ ดกคักคือกันว่าฮงต้นนั่น ต้นบักใหญ่พุ่นน่ะ น้อยจังเจ๊แพ่ฮงนนนี่มันงาม เสื้อพอปีสิบ่ได้ เอาบันไดมาเก็บหน่วยมันตินี่ เป็นยาวเหยียดเลยไปตั้งแต่กกหอดปลายกักพุ่นน่ะ